ก่อนเพื่อนๆจะเดินเข้าถนนเยาวราชนะครับจะมีจุดตรวจสมาคมหัวซิ่วแห่งประเทศไทย ตอนนี้ผมอยู่ท่ามกลางขบวนเสด็จของ และที่อยู่ด้านหลังผมนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมพาเพื่อนๆทุกคนเดินเข้ามาในส่วนของตลาดไชน่าทาวน์มาร์เก็ตนะครับ
ซุ้มประตูวชิรสถิต เจ็ดสิบสอง พรรษา
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lopburi Cagiva Rider นะครับผมวันนี้ผมอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินสถานีวัดมังกรนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนมาเดินเล่นชมไฟใน วันตรุษจีนที่เยาวราชนะครับเพื่อนๆทุกคน รายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวตามผมมาได้เลยครับ Let's go ตรงที่เพื่อนๆเห็นอยู่ด้านหน้านี่คือเป็นบรรยากาศสดๆเลยนะครับผมในวันตรุษจีนนะครับผมผมจะพาเพื่อนๆทุกคนมาชมบรรยากาศในวันตรุษจีน ในย่านถนนเยาวราชนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ที่เพื่อนๆเห็นนั่นก็คือถนนแปลงน้ำนะครับผมหรือแยกแปลงน้ำนะครับเอาดูเพื่อนๆดูนะครับคนเยอะมากเลย ไปกันต่อครับ มาดูกันทางด้านนี้สิครับว่าเขามีอะไรกันนะครับผมโอ้ได้ยินเสียงเหมือนเชิดสิงโตเลยนะครับ สมาคมหัวซิ่วแห่งประเทศไทย โอ้ทางด้านนี้ก็มีเชิดสิงโตมานะครับผมณห้างไชน่าทาวน์ ตอนนี้ผมกำลังเดินอยู่บนถนนพดุงดาวนะครับ เพื่อเดินตัดไปทางฝั่งถนนเยาวราชนะครับโอ้วันนี้วันตรุษจีนนะครับ เพื่อนๆคนคนเยอะมากเลย แต่ก็เป็นสีสันของวันตรุษจีนนะครับผมในย่านไชน่าทาวน์นะครับ ก่อนเพื่อนๆจะเดินเข้าถนนเยาวราชนะครับ จะมีจุดตรวจพวกอาวุธมีดหรือของมีคมนะครับ ไปกันต่อนะครับเพื่อนๆทุกคนโหว่าผมจะผ่าน จุดจุดตรวจ อาวุธปืนของมีคมมาได้นะครับผมผมยืนอยู่ รออยู่ตั้งนานยืนนั่งโป่งเลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ท่ามกลางขบวนเสด็จของสมเด็จพระเทพนะครับเพื่อนๆทุกคน และขบวนเสด็จก็ได้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับผมโหเพื่อนๆดูนะครับ คนมาเดินเล่นเยาวราชในวันตรุษจีนนี่เยอะมากครับ แล้วตอนนี้ผมก็เดินฝ่าฝูงชนจนมาถึงแยกเฉลิมบุรีนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆอาจจะไม่เห็นอะไรนะครับเพราะว่า ตอนนี้ผมเดินตามหลังนักท่องเที่ยวที่มา เดินเที่ยวดูไฟในงาน ตรุษจีนเยาวราชกันนะครับ ตอนนี้ผมพาเพื่อนๆทุกคนเดินเข้ามาในส่วนของตลาดไชน่าทาวน์มาร์เก็ตนะครับ เป็นลานกิจกรรมตลาดนัด แห่งใหม่ที่ผมเพิ่งเห็นนะครับ เพิ่งเปิดกันสดๆนะครับในในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆคนเดินชมบรรยากาศกันไปรอบๆตลาดนัดว่าตลาดนัด ไชน่าทาวน์มาร์เก็ตนะครับผมมีอะไรน่าสนใจบ้าง ทางด้านนี้ก็จะเป็นพื้นที่เอาไว้สำหรับสั่งอาหารแล้วมานั่งรับประทานกันนะครับ เห็นแล้วหิวทุเรียนเลยครับ และที่อยู่ด้านหลังผมนะครับเพื่อนๆคือประตูซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติวชิรธำรงเจ็ดสิบสองพรรษานะครับ
บดาพุทธองนางสาวเพชรไพริน
ตัดสลับกันมาทางด้านนี้นะครับเพื่อนๆตอนนี้ผมอยู่ที่วัดไตรมิตรนะครับผม
เตโช วัคชศรี
ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนมา
เตโชคชศรี
ไหว้หลวงพ่อทองคำนะครับผมเอาเลิกเอาชัยกันหน่อยนะครับในวันตรุษจีนนะครับ
ได้ทำบุญฝากชื่อฝากนามนะ
ขอให้ลูกสุขภาพแข็งแรงมั่งมีสีถูกด้วยเถิด ในปีมะเสงสาธุสาธุสาธุ
ใจก็ให้ห้าบาทสิบบาทก็ไม่เป็นไรนะครับ เป็นน้ำใจ ทุกคนก็ต้องทำมาร้อยห้าสิบนะ อ่านี่เป็นสินน้ำใจน้ำคลองเราเว้ยน้ำนวด
ตอนนี้ผมกำลังจะพาเพื่อนๆทุกคนเดินขึ้นไป
ไป
นมัสการ กราบหลวงพ่อทองคำนะครับผมณวัดไตรมิตรนะครับผมวันนี้เราก็ต้องเดินขึ้นบันไดกันเหมือนเดิมนะครับจากที่ผมเคยเคยได้นับนะครับบันไดของทางวัดไตรมิตรก็น่าจะอยู่ประมาณราวๆเจ็ดสิบกว่าถึงแปดสิบขั้นนะครับ
เมื่อร่วมเป็นผู้นั้นเป็น
มีบทสวดอยู่บนพระไตรใช้บทนั้นเลย กราบพระเข้ามาเลยค่ะมีบทสวดอยู่บนพระไตรใช้บทนั้นเลย
เมื่อกี้ผมพาเพื่อนๆทุกคนไปสักการะองค์หลวงพ่อทองคำนะครับผมรู้สึกอิ่มบุญครับอิ่มอกอิ่มใจอย่างบอกไม่ถูกเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะพาไปสถานที่ใกล้ๆกับวัดไตรมิตรอีกแห่งนึงนะครับจะเป็นที่ไหนนั้นเดี๋ยวไปกันต่อครับ ตอนนี้นะครับเพื่อนๆทุกคนผมอยู่ที่วงเวียนโอเดียนนะครับผม เดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันนะครับว่าเขามีอะไรกิจกรรมอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติหกรอบพระชนพรรษา แม่นางมาจากเมืองใดเนี่ยอย่าได้คิดเลยเถิดไปไกล
กราบพระเข้ามาเลยค่ะ
พระเจ้าจอร์จครับยิ่งดึกคนยิ่งเยอะครับ เดี๋ยวผมกำลังฝ่าฝูงชนนะครับเพื่อไปถึงจุดตรงกลางนะครับผมของที่จัดงานนะครับบนถนนเยาวราชนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิป พาเดินเล่นดูไฟนะครับผมในวันตรุษจีนนะครับผมเยาวราชนะครับในปีนี้นะครับผม นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะครับผมผมก็จะพยายามเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆให้ได้มากที่สุดและครบถ้วนที่สุดนะครับผมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe กับช่อง Lopburi Cagiva Rider เนี่ยนะครับผมเมื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลงกันอยู่เรื่อยๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ